กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มันตาปาสิกบานมันตาปาสาธิกาหน้าสองร้อยยี่สิบนะครับ เริ่มตั้งแต่จีวรขันธเกนะครับ จีวรทันตกะ เห็นบาลีแบบนี้แล้วก็ขึ้นวิสัชนาเอ่อเอ่อ อะไรอะวินิจฉัยนะวินิจโยนะครับวินิจโย พึงทราบวินิจฉัยในจีวรขันธกะ หรือจีวรขันธกะ มันแปลได้หลายแบบนะเราจะแปล จีวรขันธเกนี่เป็นอาธาระก็ได้เอเป็นพินาธาระก็ได้พินาธาระเข้ากับวินิจโย วินิจฉัยในจีวรขันธกะอย่างเงี้ยก็สัมพันธ์เป็นพินาธาระในวินิจโย แต่ถ้าหากว่าเราจะเข้ากับเวทิตโพนะวินิจฉัย ผู้ศึกษาพึงทราบวินิจฉัย เอาพึงทราบแล้วก็วินิจฉัยอย่างเงี้ย ในบทว่าจีวรขันธเก อย่างนี้ก็จะสัมพันธ์เป็นอาธาระในวินิจโยนะครับก็แล้วแต่เราจะแปล บทว่าปทักขา ได้แก่ ผู้ฉลาดเฉียบแหลมกับเอกากุศลา เฉียบแหลมคือฉลาด บทว่าอภิสตาได้แก่ ไปยิ่งไปยิ่งก็คือไปหา อภิคตา จริงๆอภิเนี่ยมันเข้าสมาสมันจะเป็นแปลงอภิเป็นอัพภะ ในที่นี้ก็ไม่ได้แปลงเป็นอัพภะนะอัพภคตาก็แปลงเป็นอภิคตาฉะนั้นเวลาเราแต่งวิชากลับไทยเป็นมังคตก็อภิจำได้ว่าแปลงเป็นอัพภะก็แปลงแต่จำไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลงก็สามารถทำเป็นเอ่อศัพท์ได้นะครับ บทว่าอะ อืมขอไปข้างล่างนี้ ถามว่าตรงนี้เป็นปุจฉาวิสัชนานะ ปุจฉาวิสัชนา ตอบว่าไม่มีที่สังเกตซะด้วยนะ ไม่มีที่สังเกตซะด้วยนะอ๋อมันมีแต่คำว่าเกหิเนี่ยครับมีกิ่งศัพท์เนี่ยก็พอจะ ตั้งเป็นคำถามได้นะครับธรรมดามันต้องมีอิติอยู่ที่ประโยคคำถามหรือไม่ก็ประโยคคำตอบนะอันนี้ไม่มีเลย ดูโยชนาก็มีไหม ไม่มีเหมือนกันนะฉะนั้นถ้ามันมีกิ่งศัพท์เป็นเลขในอยู่ในที่เราสงสัยว่าน่าจะเป็นคำถามหรือไม่อย่างเงี้ยถ้ามันมีก็ตั้งเป็นคำถามมาแล้วกันนะครับ ถามว่า เกหิจีชเนหิชนเหล่าใด อภิคตาไปหา ตอบว่า ชนมนุษย์เสหิพวกมนุษย์ อัตถิเกหิที่มีความต้องการแต่นั่นเกหิก็โยกมนุษย์เสหินะครับ เมื่อประโยคคำถามเราว่าชนเหล่าใดฉะนั้นมนุษย์เสหิเราก็ต้องแปลว่า พวกชนนะครับพวกชนมนุษย์เสหิแปลว่าชนนะพวกชนที่มีความต้องการให้มันตรงกันนะครับ ถามเป็นชนตอบก็ตอบเป็นชนถามเป็นมนุษย์ก็ตอบเป็นมนุษย์นะครับอันนี้ก็ตอบไม่ตรงกันนะเนี่ย คำตอบไม่ตรงกับคำถามศัพท์ไม่ตรงปณะก็ พระควตาพระผู้มีพระภาคเจ้าพุทธังตรัสว่า อัตถิกานังอัตถิกานังมนุสสานังดังนี้ กัตวาเพราะทรง ทำ กระทำชติวิพัฒน์นะสัตตมีวัจนังเนี่ยพระทรงกระทำ สัตตมีวิพัฒน์ ในอัต ตะในอัตกรณะในอัตตติยาวิพัฒน์นะแต่นั้นคำว่าทรงกระทำนี่ท่านแปลว่าทรงใช้นะ ทรงใช้ชติวิพัฒน์ ในอัต ตติยาวิพัฒน์นะครับกรณะเนี่ย หลายบทว่าปัญญาสายจะรัตติงคัจจติความว่า นางอัมพปาลีคณิกา อันนี้เราต้องไปดูแล้วเรื่องเรื่องคือใคร นะครับ นี่เราจำไม่ได้นะต้อง ไปดูเข้าโครงของเรื่องถ้าไม่ดูก็ต้องใส่บุคคลนั้นไปรับด้วยคัจจตินะขเหตวาถือเอาปัญญาสะ กหาปเนกหาปณะห้าสิบหก หรือเอาทรัพย์ห้าสิบหกกหาปณะ แล้วคัจจติย่อมไป รัตติงรัตติง ใน คือหนึ่งคือหนึ่งนะ บทว่าเนขโมได้แก่ กุตุมพิกะขโนหมู่แห่งกุดุมพี ข้อว่า สารวติงกุมาริงคณิกังวุฒาเปสีความว่า นาครา นาคราช ทั้งหลายนะนาครา นาคราชทั้งหลายเออนาคทั้งหลาย ทัตวาให้ ทะเวสตาสหัสสานิทรัพย์สองแสน นี่ใส่ทัตวาเข้ามาแล้วประโยคราชาก็ พระราชาคือคือประโยคมันมีกริยาเดียวกันนะนะ ราชาพระราชาทัตวาเหมือนกันพระราชทาน ตีนิสตสหัสสานิทรัพย์สามแสน จะด้วยนะ จะปริเฉทางใช่ไหมและแดนกำหนด และการกำหนดแดนกำหนด อาราม อุทยานและพาหนะเป็นต้นอย่างอื่น นะครับคือระหว่างนาคนาคราชเอ่อนาคเนี่ย นาคทั้งหลายเนี่ยก็ให้ทรัพย์เท่านี้พระราชาให้เท่านี้ เหมือนว่ามันจะประมูลเอานางคณิกะเนี่ยเอานางสารวดีใครจะได้ให้ทรัพย์มากกว่ากัน ให้นางสารวดีรับรอง วุฒเปสุงนะ ให้นางรับรองให้นางตั้งขึ้นวิเศษเนี่ยนะรับรองวุฒเปสุง พระราชาเอจะตัวนี้ควบอะไรเอ่ย และแดนกำหนดอายุ พาหนะ เออ เหมือนจะตัวนี้มันจะควบบทนะ ควบบทเอ่อนาคราแล้วก็ราชานะ เอ๊ะไม่ได้ดิถ้าได้ถ้าควบราชาก็ต้องวางไว้หลังราชาดิ แต่นี่ว่ากิริยามจะเป็นพหูพจน์นะวุฒเปสุง ก็แต่งกิริยาตามนาครานะก็ไม่ได้แต่งตามราชา อัตโถอธิบายว่าทเปสุงทรงตั้ง นางไว้ในตำแหน่งคณิกา คณิกาก็คือนครโสพินี เอ๊ะทำไมราชากิริยาเป็นพหูพจน์นะ เนี่ยทเปสุง ปลากิริยาเป็นพหูพจน์นะ เหมือนประธานมันจะเป็นทั้งพระราชาและทั้งนาคราชนะทั้งนานาคราช หลายบทว่า ปฏิสเตนะจะรัตติงคัจฉติความว่า คัจฉติย่อมไป คือคืนละร้อยกาปนะ ปฏิสเตนะนะคืนละละติงละติงเนี่ยคืนละร้อยปหาปนะอาจจะเป็นค่าจ้างของนางไอ้นี่นะ นางคณิกาเนี่ย เหมือนว่าทั้งนาคราด้วยแล้วก็พระราชาด้วยนะต้องเสียทรัพย์ให้กับนางคนเนี้ยฉะนั้นทเปสุงจึงเป็นกิริยาของของคนทั้งสองนั่นเลยนะของของคนทั้งสองกลุ่มนั้นน่ะ ก็เลยเป็นพหูพจน์นะครับ สองบทว่าคิลานางปฏิเวเทยัง ความว่า ชานาเปยยุงเรา พึงให้ อ่าพึงให้นางนะให้นางคนนั้นแหละนางคณิกานั่นแหละพึงให้หญิงนั้นทราบความที่เราป่วย คิราณภาวัง บทว่ากัตตระสุเปได้แก่กระด้งเก่าสุปะในกระด้ง ตรงนี้อะไร มีวงเล็บด้วย บทว่าทิสาปาโมกโขความว่า ปากโตเป็นคน วิทิโตนะมีคนรู้เป็นคน มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงก็คือมีคนรู้จักนะวิทิโตเป็นคนมีชื่อเสียง ปาโกฏนะปากโตปาโกฏมีคนรู้จักทั่วทิศ เขาบอกเล็บทำไมก็ไม่รู้นะภาษาบาลีไม่มี กัสมาเพราะเหตุไร ชีวะโกชีวกปุชิจึงถามว่า เทวะข้าแด่สมมุติเทพ กาใครใคร ข้าใครมาตาเป็นมารดาเมของข้าของกระผม ได้ยินว่า ราช ทารกาเด็กหลวงอันเยเหล่าอื่นกีรันตาเล่นกันอยู่ กะละเห อุทิเตเมื่อเกิดความทะเลาะกันขึ้น วทันติย่อมกล่าวว่า นิมมาติโกตะวังเจ้า ลูกไม่มีพ่อ แม่เจ้าลูกไม่มีแม่นิพพิติโกเจ้า ลูกไม่มีพ่อนะ เจ้าลูกไม่มีแม่เจ้าลูกไม่มีพ่อเนี่ยนะเขาเย้ากัน ชีวกาจะไม่เป็นประธานเมื่อกี้ชีวก น่าจะเป็นหมอชีวกนะตอนเป็นเด็กๆเนี่ยชีวโกเนี่ยตอนเป็นเด็กๆเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่รู้สึกเขาจะอยู่กับตากับยายนะหรืออยู่กับปู่กับย่านี่แหละ เหมือนอย่างว่า ในงานมหรสพชนาทีสุเป็นต้น ญาติทั้งหลาย จุรมาตามีนามหามาตาและป้าเป็นต้น เปเสนติย่อมส่งบรรณาการังบรรณาการ บรรณาการก็คือของขวัญนะครับของขวัญกินจิกินจิบางอย่างบางอย่างไป แก่ท่าละกานางเด็กทั้งหลายเหล่าอื่น ใดฉันใด โกจิใครใคร นะอาเปเสสิจะส่งกินจิปัญนาการังของขวัญอะไร ไปตัสสะแก่หมอชีวกนั้น ฉันนั้นนะหามิได้ก็ไม่มีใครส่งมาให้ หมอชีวกที่ตอนยังเป็นเด็กเลยนะเพราะไม่มีญาตินะครับ ไม่มีพ่อแม่ เพราะเหตุนั้น โสเขา สาตังสัพพังจินเตตวาจึงคิดเหตุทั้งปวงนั้น ชานัตถังเพื่อจะทราบว่า นิมมาติโก เราเป็นผู้ไม่มีแม่ ไม่มีแม่หรือหนอ ปุชิจึงทูลถามว่าข้าแด่สมมุติเทพ กาใครมาตาเป็นมารดาโกใครปิตาเป็นบิดาเมของหม่อมฉัน สองบทว่ายันนูนาหังสิบปังความว่า หมอชีวกจินเตสีขีดว่า ยันนูนะอย่ากันนั้นเลยอาหังเล่า สิกเขยยังพึงเรียน พึงศึกษา เวชสิปังศิลปะทางแพทย์เถิด ศิลปะทางแพทย์นะแพทยะนะแพทย์แล้วก็ยะกลัน สองสองหนึ่งในว่า โสเขาเอตถโหสีได้มีความลำพึงอย่างนี้ว่า หัตถีอัสสะสิปปาทีนิศิลปะ และอัศวะศิลปะเป็นต้นนะ ศิลปะในเพราะช้างและศิลปะในเพาะม้าเป็นต้นเหล่านี้แลอิมานิโข ปารูปะคาตาปฏิสังยุตตา เป็นของเนื่องด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น ประกอบไปด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นนะนะ อันนี้ก็โหนติย่อมเป็นไป เวชสิปังศิลปะทางแพทย์ หรือเวชศิลปะ เมตตาปุพพาคัง มีเมตตาเป็นบุพภาคเป็นส่วนเบื้องต้นโหติย่อมเป็น อ๋อยังไม่จบนะยังไม่โหติแล้วยังเป็นอีก สัตตานังหิตาปฏิสังยุตตัง เป็นศิลปะเนื่องด้วยประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย อ่ะอิติแปลว่าอะไรอิติแปลทีหลังมั้ง ตัสมาเพราะฉะนั้น อ๋อเปิดเปิดมาจากเอตทโหสีอิติตัวนี้นะ จินเตสีหมอชีวกนั้น สันทายะหมายเอา เวชสิปังศิลปะทางแพทย์ จึงคิดว่า ยันนูนะกันไรเลยอย่ากันนั้นเลย อาหารเราสิกเขยยังพึงศึกษาสิปังศิลปะ อปิจาอีกอย่างหนึ่งอิโต แต่พัตกับหนีไปเอานี่นี่ อุปริเนี่ยนับนับอ่าแปลรวมกันนะครับในเบื้องบนก็แปลว่านับแต่นับแต่ กับนี้ ไป แสนกับ นับแต่กับนี้ไปแสนกับ ชีวโกชีวกนี้ ขึ้นมานะครับหมอชีวกแล้วก็แปลว่าชีวกเฉยๆก็ได้ยังไม่ต้องใส่หมอชีวกมาก็ได้นะชีวกชีวกนะครับชีวกนี้ ทิศวานะเห็น เวชชังหมอหรือแพทย์ ผู้เป็นอุปถาของพระตถาคต ตัวนี้เขาแปลรวบซะด้วยนะ เห็นทิศวานะแพทย์ ผู้เป็นนี่เป็น คำขยายนะครับ อุปถากลางอุปถาพุทธอุปถากมาพุทธอุปถาก ได้เห็นแพทย์ผู้เป็นอุปถากของพระผู้มีพระภาค ได้เห็น เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ นี่มั้ง เข้าตรงนี้อุปถากังแล้วก็ทิศวาทิศวามาแปลเข้าอุปถากังเนี่ยนะ ทิศวาเห็นอุปถากังหรือเวชชังตัวนี้มาด้วยก็ได้ เวชชังแล้วก็อุปถากัง เห็นแพทย์ที่เป็นอุปถาพระควโตของพระผู้มีพระภาคปทุมุตตรัสสะพระนามว่าปทุมุตตระ ปัฏฐตะคุณังภัทธตะคุณัง มีคุณแผ่ไปใน ภายใน บริษัทสี่นะจตุบริษัท ว่า อายังเวชโชหมอนี้พุทธุปาโกเป็น อุปถาของพระพุทธเจ้าหรือพุทธอุปถาก จินเตตวาจึงคิดว่า อาโหโอ หรืออย่างไรหนอ อาหังแม้เรา ปาปูเนยยังพึงถึงเอวลูปังฐานันตรังฐานันดรเห็นป่านี้ แล้วจึงทานังทัตวาถวายทาน แด่ภิกษุสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประมุขสัตตาหังตลอดเจ็ดวัน ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ปัตถนังอากาสีได้กระทำความปรารถนาว่า อาหังปี ต่อพระควาก่อนอารัปนะนะพระควาข้าแด่พระผู้มีพระภาค อนาคตก่อนก็ได้อนาคเตในอนาคต อาหังปีข้าพระองค์ อุปถาโกพึงเป็นพุทธอุปถาของ พระองค์ ข้าเหมือนอย่าง หมอชื่อโนนอสุกะเวชโช เป็นอุปถาของพระองค์อ๋อ ตัวนี้เป็นอุปมานะ ตุมหากังอุปถาโกอสุ กะเวชโชวิยะ หมอชื่อโน้นเป็นอุปถาของพระองค์ อืม โอเคก็จบตรงนี้ไป เอสะนี่มั้ง เอโส ชีวโกชีวกนั้น โจทิยมาโนผู้อัน ปุตายะปุริมะปัตถนายะอันความปรารถนาเดิม นั้นเตือนใจอยู่ตักเตือนอยู่ สันทายะหมายเอาเวชะสิบปัง ศิลปะแพทย์ จินเตสีจึงคิดว่ายันนูนะยากันนั้นเลย หรือจะไหนหนออะไรอย่างเงี้ย สิกเขยยังเราพึงศึกษาสิบปังศิลปะเถิด ตัดสมิงสมเยก็ในสมัยนั้น ตักกะศิลกาวานิจาพวกพ่อค้าชาวเมืองตักกศิลา อาคามังสุอาคามังสุได้ไปเฝ้าได้ไป ทัศนายะเพื่อเฝ้าอภัยราชกุมารังอภัยราชกุมาร อภัยราชกุมารนี่ก็เป็นลูกชายของพระเจ้าชาติศัตรูนะครับพระเจ้าชาติศัตรูตั้งลูกของตัวเองว่าอภัยราชกุมารนะแปลว่า กุมารของพระราชาที่จะต้องให้อภัย จะต้องให้อภัยพ่อเพราะพระเจ้าศัตรูเนี่ยนะฆ่าปูนะพระเจ้าพิมพิสารฆ่าพระเจ้าพิมพิสารนี่พอมีลูกมากลัวลูกจะฆ่าตัวเองก็เลยตั้งชื่อลูกว่าอภัยราชนะ แต่แต่สุดท้ายแล้วอภัยราชกุมารนี้เมื่อโตเติบโตขึ้นก็ฆ่าพระเจ้าชาติศัตรูนะครับ แล้วก็วงของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ทำปิตุฆาตกรรมกันเนี่ยเขาเรียกอะไรเจ็ดชั่วโคตรเลยนะเจ็ดชั่วตระกูลอ่ะเจ็ดชั่วอายุคนอ่ะ แต่ครั้งต่อมาสุดท้ายก็มีสุสุนาถอมาตย์นะสุสุนาถเนี่ยชื่อเขาสุสุนาถอมาตย์นี่ก็ทำปฏิวัตินะครับโค่นล้ม เอ่อวงตระกูลของพระเจ้าพิมพิสารฉะนั้นวงตระกูลของพระเจ้าพิมพิสารก็สาบสูญไปหมดนะเหลือแต่ลูกหลานของสุสุนาถอมาตย์นะในอินเดียนะครับ สูญสิ้นไปเพราะว่าทำปิตุฆาตกันเจ็ดชั่วโคตรนะครับ ชีวโกหมออาชีวกปุชิถามเตพวกพ่อค้าเหล่านี้ว่า ตุมเหพวกท่านอาคาตามากุโตจากไหน เมื่อเขาตอบว่า ตักกะศิลาโตจากเมืองตักกศิลา ปุชิจึงถามว่า ตัทธะในเมืองนั้น อธิมี เวชสิปาจาริโยมีอาจารย์ ศิลปะแพทย์ไหม สุตวาได้ฟังว่า อามะกุมาระเออกุมาร เวชโชแพทย์ทิสาปาโมกโขเป็นอาจารย์ทิสาปาโมก ปฏิวัสติอาศัยอยู่อยู่เฉพาะนะตักกศิลายังในเมืองตักกศิลา อาหะจึงสั่งว่า เตนะอิถ้าอย่างนั้นถ้ากระนั้น ยะถา แล้วก็ ในการใดพึงบอกแก่เราในการนั้นนะ อันนี้ล้มเขาล้มนะครับ ในการหรือในเวลาที่ท่านไปนะคัจฉะ อันนี้ล้มนะครับ อาโรเจยถาพึงบอกแก่เรา ล้มไม่เหลือประโยคเดียวนะครับ เตเวชา เหล่าพ่อค้าพ่อค้าเหล่านั้นตถากริงสุก็ได้ทำตามรับสั่งอย่างนั้นก็ได้ทำตาม สั่งก็ได้ทำอย่างนั้นนะก็ทำตามสั่ง โสขาวอนาปุจิตวาไม่ทูลลาปิตรังพระบิดา อาคมาสีได้ไปตักกศิลังเมืองตักกศิลาเทหิสัตทิ้งกับพวกพ่อค้าเหล่านั้น แต่ณด้วยเหตุนั้นวุตตังพระธรรมสังฆากาจารย์จึงกล่าวคำเป็นต้นว่า อนาปุจฉาไม่ลา อภัยราชกุมารังอภัยราชกุมารคือชีวกหมอชีวกนำไมลานะครับ หลายบทว่าอิจฉามาหังอาจริยะสิปังสิกิตุงความว่า กิระได้ยินว่าโสเวชโชแพทย์นั้นตั้งทิสวาเห็นเขาอุปสังกมันตังเข้ามาอยู่ ปุชิจึงถามว่า ตาตะเนี่ยพ่อโกสิตวังท่านเป็นใครกัน เขาตอบว่า อาหังผม นัตตาเป็นหลาน พิมพิสารมหาราชสะของพระเจ้าพิมพิสารมหาราช แล้วก็ข้าพเจ้าเป็นหลานแล้วก็ข้าพเจ้าเป็นบุตร อภัยยะกุมารสะของอภัยราชกุมารอ๋อหมอชีวกนี่ก็ เป็นลูกของอภัยราชกุมาร เป็นหลานของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นบุตรของอภัยราชกุมาร เป็นเหลนซะแล้วมั้ง นัตตาตัวนี้นะเป็นเหลนของพระเจ้าพิมพิสารเป็นหลานของพระเจ้าชาติศัตรูและเป็นบุตรของอภัยราชกุมาร บุตรของอภัยราชกุมารเหรอทำไมจะโตเร็วนักอ่ะ ฉะนั้นอภัยราชกุมารนี่น่าจะเป็นชื่อของพระเจ้าชาติศัตรูหรือเปล่า อืมไม่แน่ใจนะทำไมนัตตานี่แปลว่าหลานหรือเปล่า อืมถ้าหลานทำไมเป็นหลานพระเจ้าพิมพิสาร น่าจะเป็นเหลนนะนะ อภัยราชกุมารอยู่จำชื่อได้ว่าเป็น ลูกของพระเจ้าชาติศัตรูนะลูกของพระเจ้าชาติศัตรูนี่เขาบอกเขาเป็นลูกของอภัยราชกุมารอ่ะก็แปลว่าไม่ใช่ลูกของพระเจ้าชาติศัตรูนะเป็นลูกของ อภัยราชซึ่งอภัยราชนี่เป็นลูกของพระเจ้าชาติศัตรูอีกทีหนึ่งอ่ะ มันจะโตเร็วนะโตจนไปเป็นหมอของพระผู้มีพระภาคเลยเหรออภัยราชกุมารนี่ยังเด็กอยู่เลยนะตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยอภัยราชกุมารเนี่ยยังเด็กอยู่เลย แล้วเด็กคนนี้มีลูกเป็นหมอชีวกไม่น่าจะทันนะ นั่นอภัยราชกุมารในที่นี้อาจจะเป็นชื่อของพระเจ้าชาติศัตรูหรือเปล่าเป็นชื่อของพระเจ้าชาติศัตรู แล้วแล้วก็ชีวกก็เป็นลูกของพระเจ้าชาติศัตรูอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจนะ ถ้าถ้าอย่างนั้นก็พระเจ้าชาติศัตรูก็ต้องมีสองชื่อนะชื่อว่าอภัยยะกุมารด้วยแล้วก็ชื่อว่าชาติศัตรูด้วย ทำไมถึงว่าเป็นหลานนะน่าจะเป็นเหลนของพระเจ้าพิมพิสารถ้าจะว่าเป็นเหลนนะทำไมหมอชีวกจะโตโตเร็วนะก็โตจนเป็นหมอของพระผู้มีพระภาคเจ้าอ่ะ โตเร็วก็คือทำไมเป็นผู้ใหญ่เร็วนะครับไม่แน่ใจนะครับ พวกหมอถามว่า ก็กัสมาเพราะเหตุไร เพราะเหตุไรเล่าพ่อ ท่านจึงมาที่นี่นะ พ่อดูก่อนพ่อก็เพราะเหตุไรท่านจึงมาที่นี่ปนาสีนี่คืออาสีนะปนาบกอาสีปนาสีอิทากโต ตโตลำดับนั้นโสขาว อาหะจึงตอบว่า รอวัตวาก่อนวัตวา สิกขิตุงเพื่อจะศึกษาศิลปะในสำนักของพวกท่านแล้วจึงกล่าวว่าท่านอาจารย์กับผมอิจฉามิ อยาก สิปปังสิกขิตุงเพื่อจะศึกษาศิลปะอยากจะศึกษาศิลปะนะแปลรวมกัน โอเคก็ถึงสองสามตัวเลยนะเดี๋ยว มีเวลาก็มาแปลกันต่อสองสามตัวนะครับ อ๋ออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ